ครับวันนี้พามาดูมังคุดที่มัน เริ่มจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างของความเป็นมังคุดมากขึ้นนะครับ เนี่ย เห็นไหมตรงกลางเนี่ย ไอ้ตรงที่เป็น เหมือนกลีบดอกไม้ตรงก้นมันอ่ะมันก็จะ ดูเล็กลงไปเรื่อยๆเพราะว่าผลมันก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ตอนบานเนี่ย ไอ้กลีบด้านนอกเนี่ยมันก็จะพัฒนาไปเป็น ฝาปิดข้างบนนะฝาละมีข้างบน เรียกว่าเป็นเหมือนมงกุฎข้างบนนะครับ มังคุดก็ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้นะครับ The Queen of Fruit นะฮะ เนี่ยให้ดู ตั้งแต่ อันเนี้ยเป็นดอกใช่ไหม เนี่ยเป็นดอกนะฮะให้ดอก ดอกมันก็จะเริ่มร่วงแล้วนะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยดอกมันเริ่มร่วงแล้วนะฮะ แล้วก็มันจะพัฒนาเป็นลูกใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ย ก็เริ่มจากดอกเงี้ย ดอกนี้ แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ นะครับ คือสำหรับ คนที่ เป็นชาวสวนหรือว่า อยู่กับไร่กับสวนอยู่แล้วเนี่ยก็เป็นเรื่อง ไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับคนที่แบบ เพิ่งได้มาอยู่สวนนี่ก็ เป็น สิ่งที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูตรง ตรงฝามันนะเนี่ย ด้านข้างข้างบนเนี่ยเห็นชัดเลย ตรงเนี้ยพอมันโตขึ้นมันก็จะเป็นฝาอยู่ สามสี่ ฝาข้างบน ฝาปิดนะครับ รู้สึกว่าแสงมัน ตอนเย็นแสงสวยก็เลย ถ่ายเอาไว้ให้ดูนะครับ